อืมทำไมหนูรักกันหาหรอ รักกันเหรอครับ อืม แจ็คพอตครับ ตื่นแล้วเหรอครับ อืม ตื่นแล้วเหรอครับ นอนเบียดพี่ชโนเหรอ นอนกอดกับพี่ชโนเหรออืม อืมอ่ะนอนต่อนอนต่อแม่ไม่กวนก็ได้ ไหนลูก น้องก็ตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอ อืม กินหนมไหม กินหนมไหม ตื่นมาทำหน้างงๆหน้าเหมือนเอเลี่ยนเลยแจ็ค แจ็คเป็นหมาเอเลี่ยนหรือเปล่า แจ็คเป็นหมาเอเลี่ยนแน่ๆเลยดูหน้าดี <laughs> อันนี้ก็ขี้เกียจตื่นนะคะโอ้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 ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วโอเคโอเค